สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำเดือนธันวาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ฤาษีเนี่ยมาอยู่ใบแรกนะ ถือว่าเป็นเดือนที่ราบรื่นนะคะ แล้วก็สำคัญกับเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยนะ คือบางคนกำลังจะเรียนจบ หรือบางคนกำลังจะไปเรียนต่อไปหาเวลาเรียนเสริมนะ หรือกำลังนะมีความรู้สึกที่อยากจะเรียนรู้นะหรือศึกษานะคะบางสิ่งด้วยนะคะ เป็นช่วงเหมือนกับว่าเราจะเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นอิทธิพลของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะไพ่การสร้างกุศลด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่7ดาบเข้ามาบ้างนะคะ ปกติ7ดาบนี่เป็นไพ่ไหวพริบนะไพ่เล่ห์เหลี่ยมนะ แต่ว่าถ้ามองโดยรวมแล้วมองว่านะคะ น่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะน่าที่จะทำให้เกิดโอกาสในหลาย ๆ เรื่องนะคะ แต่สิ่งที่คนที่เกิดวันพุธกลางคืนจะต้องรู้จักเรียนรู้เอาไว้ก็คือเรื่องของกฎหมายต่างๆ อาจจะต้องหาข้อมูลเอาไว้บ้างนะจะทำให้เกิดประโยชน์แน่นอนนะคะ เดือนนี้ยังอิทธิพลของไพ่การเดินทางนะคะ เรื่องของการทำงานนะและเรื่องของความรักเรื่องของการเงินเข้ามาวนเวียนด้วย โดยเฉพาะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะยังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีมากๆค่ะและตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ เป็นเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวเรื่องของมิตรภาพหรือการช่วยเหลือกันนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า เป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีค่ะนะอาจจะมีข่าวดีของคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็มีความสำเร็จทั้งเรื่องของการเงินเรื่องของความรักด้วยนะคะ หรือคนในครอบครัวอาจจะมีการตั้งครรภ์ก็ได้นะคะฉะนั้นถือว่านะคะเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมนะหรือทำให้นะคะ ผู้อยู่อาศัยนะคะมีเรื่องของความสุขนะในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการเงินเรื่องธุรกิจสามารถร่วมหุ้นลงทุนธุรกิจร่วมกันได้นะคะ เกิดประโยชน์มากๆในตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี คือบางคนเนี่ยนะคะมีการขยายธุรกิจเพิ่มมากขึ้นก็ต้องรับลูกน้องเพิ่มด้วยนะคะ แต่ก็ถือว่าตำแหน่งนี้นะคะหน้าที่จะเข้ามานะทำให้เรื่องของการทำงานนะเกิดการขยายตัวนะบางคนมีลูกน้อง ไม่ถึง3คนน่ะมันก็ต้องมี3คนนะคะ หรือว่ามีในเรื่องของปริมาณให้มันเหมาะสมกับเรื่องของงานด้วยนะมันจะทำให้เรื่องของการทำงานสอดคล้องกันนะและตำแหน่งของลูกนะคะก็จะนำในเรื่องของความสุขมาให้ค่ะ ทั้งความสำเร็จด้านการเรียนแล้วก็การทำงานนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าส่งผลดีมากๆนะคะ เพื่อนหน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการทำงานนะ และตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุไล่เลี่ยกันนะหรือคนผิวขาวนะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ก็กำลังคิดเรื่องงานนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์เขาบอกว่าส่งผลดีนะ มีโอกาสที่จะทำแล้วเกิดความสำเร็จ การทำงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เดือนนี้ถือว่าส่งผลในด้านดีค่ะ หน้าที่จะประสบความสำเร็จเพราะไพ่งานก็ขึ้นสวยมากนะคะ ขึ้นถึง2ใบเลยนะคะ เป็นช่วงเดือนที่มีโอกาสจะขยายธุรกิจนะ หรือว่ามีความรับผิดชอบที่มีโอกาสที่จะเติบโต ถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนนะโดยเฉพาะช่วง 7 วันแรกอาจจะถูกกดดันบ้าง แต่ถือว่านะคะเมื่อผ่านนะคะในช่วง 7 วันไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ เกิดความราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของหัวหน้าหรือตำแหน่งของเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงชะตาด้วยนะคะซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานนะคะสามารถที่จะขยายหรือก้าวหน้าไปได้เร็วค่ะหรือเป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้เลยนะ สิ่งที่อยากจะเตือนนะคะกับเรื่องของการทำงานก็นิดหน่อยนะคะก็คือเอกสารสัญญา หรือว่าเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ อยากให้ไปตรวจสอบหรือต้องดูให้ละเอียดนิดนึงนะจะได้ไม่เกิดปัญหาจุกจิกหรือไม่เกิดความล่าช้านะกับเรื่องของการยื่นเอกสารนะคะต่างๆในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่การเงินสวยอยู่แล้วขึ้นไพ่ราชาเหรียญไพ่เศรษฐีนะคะ คนที่เกิดนะคะวันพุธกลางคืนอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานแล้วได้เงินมากนะหรือเป็นคนที่มีฐานะนะคะแต่ถ้าคนไหนที่แบบฐานะธรรมดานะก็จะมีโอกาสที่จะมีคนที่มีฐานะการเงินนะคะเข้ามา support นะหรือเข้ามาผลักดันนะกับเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนด้วยนะฉะนั้นในเรื่องของรายได้การเงินส่งผลดีนะคะแต่ถ้าจะให้เตือนก็คือช่วงต้นเดือนละกันต้นเดือนให้รอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงคือบางคนมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษาเรื่องเอกสารนะคะหรือว่าอาจจะถูกตรวจสอบเอกสารด้านการเงินบ้างแต่มองว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะฉะนั้นมองว่าการเงินรายได้ดีค่ะแล้วก็ตำแหน่งของญาติพี่น้องคู่ครองคนรัก ลูกหลานบริวารหัวหน้าผู้ใหญ่เพื่อนเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่เข้ามานะส่งเสริมดวงนะในช่วงนี้กับเรื่องของการเงินค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะคะมีโอกาสที่จะพบรักแท้นะคะตอนที่คบหากันก็เป็นความรักที่ไม่ได้เปิดเผยคุยแบบเล่นๆแต่คบไปคบมากลับเป็นความรักที่ดีแล้วก็พัฒนาได้ยาวส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามแต่เป็นความรักที่เป็นคู่กันนะและเป็นความรักที่ดีด้วยถึงจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามนะคะแต่ก็ยังสามารถกลับมาปรับกันได้นะคะแล้วก็จะรักกันมากขึ้นเดือนนี้ก็ต้องหาเวลาไปทำบุญร่วมกันหน่อยนึงนะสร้างบารมีคู่ร่วมกันจะทำให้เรื่องของความรักนะคะมีเรื่องของความสุขนะคะแล้วก็ส่งเสริมดวงกันทั้งเรื่องงานและก็การเงินด้วยนะส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อบริเวณลำคอค่ะ โรคหวัดภูมิแพ้ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะคะช่องท้องกระเพาะอาหารต่อมไทรอยด์อันนี้ต้องระวังนิดนึงแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วไพ่สุขภาพก็ไม่น่าจะหนักอะไรนะเราก็ดูแลแล้วกันว่าการกินการอยู่หรือว่าเราแพ้ยาอะไรหรือแพ้อาหารอะไรเราก็ไประวังแต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะเจอคุณหมอที่เก่งนะคะเข้ามาดูแลสุขภาพแล้วก็บางคนนะคะมีความคิดนะคะที่อยากจะตั้งครรภ์ไพ่การตั้งครรภ์ขึ้นหลายใบเลยนะถือว่ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไรนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีส่งผลดีมากกับเรื่องของการงานเด่นเรื่องการเงินค่ะนะคะแล้วก็เรื่องของความรักก็มีดวงที่จะพบรักหรือพบคนเก่งพบคนมีฐานะนะเข้ามาพัวพันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีเป็นที่ปรึกษากันถ้ามีความคิดจะร่วมหุ้นลงทุนร่วมกันทำได้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 24 ปีถือว่าส่งผลดีค่ะเป็นเดือนแห่งความราบรื่นเลยนะคะแล้วก็ธุรกิจการงานก็มีการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็มีความก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคนโสดเด่นมากมีดวงที่จะพบรักนะคะที่ดีส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ 25-26 ปีเดือนนี้เจออิทธิพลของไพ่อุปสรรคเข้ามาเคลื่อนไหวบ้างนะอาจจะเคลื่อนไหวกับเรื่องงานลำบากนิดนึงอาจจะถูกกลั่นแกล้งถูกตรวจสอบหรืออาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นบ้างนะคะฉะนั้นเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานต้องใส่ใจโดยเฉพาะคนที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยต้องเร่งเรียนให้จบรวมถึงถ้ามีปัญหาอะไรควรที่จะเข้าหาผู้ใหญ่นะคะหรือหาข้อมูลนะกับเรื่องของงานให้มากๆหน่อยบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะไปทำงานแค่7วันก็เบื่อแล้วนะฉะนั้นต้องอดทนนิดหนึ่งนะคะอย่าตัดสินใจในเรื่องของ สถานการณ์อะไรด้วยอารมณ์นะมันจะทำให้เราเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะฉะนั้นเดือนนี้นะคะต้องใส่ใจกับเรื่องงานตรวจสอบเอกสารหรือสัญญาหรือเงื่อนไขให้ดีแล้วก็ต้องรู้จักเรียนรู้เรื่องของกฎหมายเอาไว้ด้วยส่วนเรื่องของการเงินยังเป็นช่วงอายุที่มีค่าใช้จ่ายมากนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการ ซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้หรือบางคนก็ถูกปรับหรือว่ามีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนนะหรือบางคนนะคะก็อาจจะมีเรื่องของนะคะข้าวของมีค่าบางอย่างสูญหายด้วยนะฉะนั้นยังต้องระวังอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ต้องใช้เวลาหรือต้องคบหากันให้เกิน4เดือน นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่หวานชื่นละแล้วอาจจะทำให้คู่รักเนี่ยนะคะแอบไปคุยไปเล่นไปหยอกกับคนอื่นเขาอะนะแล้วอาจจะทำให้เป็นเรื่องของรักแทรกซ้อนหรือมือที่3ได้สุขภาพร่างกายก็ปัญหาโรคหวัดนะคะโรคภูมิแพ้คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 27-28 ปีนะคะเป็นเดือนแห่งความราบรื่นค่ะทั้งเรื่องงานการเงินแล้วก็เด่นเรื่องความรักนะคะรวมถึงบางคนมีความคิดที่จะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดอันนี้มองว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 29 ปีนะคะถือว่าการทำงานโดดเด่นค่ะมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงหัวหน้านะคะก็ค่อนข้างนะคะให้ความเชื่อมั่นนะคะหรือว่านะคะสนับสนุนกับเรื่องของการทำงานนะมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ว่าต้องใช้เวลานะคะพัฒนากันไปก่อนนะคะคือเป็นความรักที่ดีแหละแต่ต่างคนต่างแบบ ทำงาน เพราะว่าเป็นรักที่มีเหตุผล ไม่ได้เป็นรักที่มีความหวานแหววไง มันก็เลยเป็นความรักที่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถือว่ายังเป็นคนที่ดีมากนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่ต้องเติมความหวานให้กันบ้างในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 30 ถึง 33 ปีนี่เด่นเรื่องงานเหมือนกันนะคะ มีโอกาสหรือการเริ่มต้น หรือการลงทุนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะ จะมีข่าวดีด้านการเงินนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ก็มีดวงนะคะที่จะมีคนเข้ามานะคะ พัฒนาในเรื่องของความรักด้วย หรือว่าคนที่เป็นเพื่อนกันนะ อาจจะมีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังมองว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 34-36 ปี เดือนนี้ก็เด่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น เรื่องของการเดินทาง เรื่องของข่าวดีต่างๆนะคะ ก็จะเข้ามาในช่วงนี้ทำให้เรื่องของการทำงานค่อนข้างแบบมีความสบายใจ มีอิสระกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะอาจจะพบรักต่างวัยนะคะ หรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันนะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังรักอิสระอยู่นะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบพยายามนะคะพัฒนากันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปผูกมัดนะ พัฒนาแบบสบายๆไปก่อนจะส่งผลดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่สดใสค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 37-39 ปีนะคะ เด่นเรื่องงานเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่โดดเด่นมาก รวมถึงคุณสุภาพบุรุษเนี่ยนะคะ การติดต่อธุรกิจการงานกับคุณสุภาพสตรีนี่ถือว่าจะส่งผลดีนะ ฉะนั้นการทำงานเกิดโอกาสมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบคู่อุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นรักเพศเดียวกันหรือรักต่างเพศนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีค่ะ หรือคุณภรรยานี่เป็นศรีภรรยาเลยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 40 ปีเด่นเรื่องงานค่ะ การทำงานนะคะจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะมีการร่วมงานกัน 2-3 คนขึ้นไป การโฆษณาหรือการประชาสัมพันธ์นะคะ เป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้นะ รวมถึงคนไหนที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะขยายสาขา อันนี้ก็ถือว่าจะเกิดโอกาส การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะ แล้วก็คำพูดหรือการเจรจาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่สร้างการเงินให้ด้วย ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะ มีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่ต้องระวังนะคะ ไปรักคนที่มีเจ้าของแล้ว ถ้ายังโสดคบได้ ถ้าไม่โสดนะคะ ไม่ต้องเสียเวลา เพราะจะเจอคนที่เป็นรักที่ดีกว่าเข้ามาแน่นอน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักนะคะ ที่ยังส่งเสริมกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจ แต่ต้องระวังเรื่องของมือที่3ค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 41-43 ปี เป็นเดือนแห่งความราบรื่น เป็นเดือนแห่งความสุขนะคะคนในครอบครัวนะคะอาจจะนำข่าวดีหรือเข้ามาสนับสนุนดวงชะตาด้วย โดยเฉพาะบางคนทำธุรกิจครอบครัว หรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการอาหารการกินเครื่องดื่มเบเกอรี่ หรือบางคนเนี่ยนะคะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านคอนโดหอพักด้วย นี่มองว่าราบรื่นหมดเลย หรือแม้แต่ทำงานประจำนะ ก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้าการเงินนะคะรายได้ดีค่ะ แต่อยากให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักโดดเด่นเลยสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักแท้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักนะคะที่หวานชื่นมากๆ อาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีนะคะ หรือกลับมารักกันมากขึ้น คนที่เกิดในช่วงอายุ 44-46 ปีนะคะ ความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่ามีข่าวดีกับเรื่องงานด้วยการเงินรายได้ดีเกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักจะเจอคนเก่งนะคะ หรือคนขยันเข้ามาพัวพันสำหรับคนโสดนะ แต่ไม่ใช่คนหวานเท่าไหร่นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกัน แต่ต้องรู้จักเติมความหวานให้กันด้วยค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 47-49 ปีนี้เด่นเรื่องงานเลยนะ ถ้ามีความคิดจะลงทุนอะไรถือว่าเกิดโอกาสแล้วก็มีความสำเร็จนะคะ ได้อย่างรวดเร็ว การเงินรายได้ดีค่ะนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินเกิดสภาพคล่อง แล้วก็เรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจานะ จะสร้างการเงินให้ค่อนข้างมาก ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ก็มีดวงที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 50-52 ปีนี้ดวงเด่นกับเรื่องงาน โดยเฉพาะนะคะบริวารลูกน้องนะหรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะหรือคนที่อายุน้อยกว่าจะเข้ามาส่งเสริมเรื่องของธุรกิจด้วย หรือเข้ามาทำให้การทำงานหรือธุรกิจการค้าการขายเกิดสภาพคล่องนะคะ และเป็นเดือนที่จะมีข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะ ส่วนเรื่องของความรักของคนในครอบครัวก็ถือว่าเป็นความรักที่สดชื่นนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 53 ถึง 56 ปี เด่นเรื่องงานนะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าและก็เติบโตได้เร็ว คุณสุภาพสตรีจะเข้ามาสนับสนุนดวงเรื่องงานช่วงนี้ การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นเดือนนะคะที่ส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกันสำหรับความสุขในครอบครัวนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าลูกสาวเนี่ยอาจจะนำในเรื่องของข่าวดีมาให้ หรือเข้ามาคุมงานคุมกิจการให้ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าน่าที่จะเข้ามาสร้างความสำเร็จนะคนที่เกิดในช่วงอายุ 57-60 ปี ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ จะได้รับโอกาสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการร่วมงานกัน 2-3 คนขึ้นไปนะคะ จะค่อนข้างราบรื่น การติดต่อหรือการสื่อสารต่างๆนะ ก็เกิดโอกาสค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆ ส่วนเรื่องของความรักต้องระวังเรื่องของมือที่3ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 61 ถึง 63 ปี เดือนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำงานนะคะ นอกสถานที่นอกพื้นที่หรือทำงานนะต่างจังหวัด หรือบางคนเนี่ยไปทำงานที่ต่างประเทศ คือบางคนไปดูงานต่างประเทศนะอันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะคะ รวมถึงบางคนอาจจะต้องทำงานเช้ามากขึ้น หรือทำงานดึกมากขึ้น หรือความรับผิดชอบอาจจะค่อนข้างมาก แต่มองว่าการทำงานยังไงก็ประสบความสำเร็จ เดือนนี้อาจจะต้องปรับในเรื่องของช่วงเวลานะคะ ให้สอดคล้องกับเรื่องของการทำงานด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้ยังเข้ามานะคะ หรือยังมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ดวงการเงินอยู่ แล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีความคิดที่จะซื้อที่ดินด้วยนะคะ ถือว่าส่งผลดีนะส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับกันนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างจืดจาง หรือช่วงเวลาไม่ตรงกัน อันนี้ต้องปรับกันหรือดูแลใส่ใจกันด้วย สุขภาพร่างกายก็คือปัญหาเรื่องของลำไส้ช่องท้อง อาหารการกินนะคะ แล้วก็เรื่องของอาการปวดศีรษะ รวมถึงการพักผ่อนน้อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 64-66 ปี การทำงานจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลที่ดีมากขึ้นนะคะ แต่เดือนนี้มันก็จะมีปัญหาความวุ่นวาย ต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์ ลดในเรื่องของความขัดแย้งลง คิดว่าการโยกย้ายหรือการปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้เกิดโอกาสมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่ถ้ามีการซื้อที่ดินนะ หรือซื้อทรัพย์สินซื้ออสังหาริมทรัพย์ อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะ เป็นเรื่องของการซื้อแล้วมันทำให้เกิดประโยชน์ในอนาคต แต่ถ้าเป็นเดือนที่เราอยากจะขายที่ อันนี้มองว่าก็น่าที่จะมีข่าวดีเหมือนกันนะคะ แต่ต้องแบบคุยเรื่องราคาให้ชัดเจนนิดนึง เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้างกับเรื่องของการ ปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนของตัวบ้าน นะคะ หรือว่ามีการปูพื้นใหม่ปูกระเบื้องถมที่ถมทางนะอาจจะเข้ามาบ้างหรือบางคนก็มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำประกันก็ได้ อันนี้ก็มองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์แน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับกันนะ จะมีปัญหานะหรือมีความไม่เข้าใจกัน สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะคะ ถือว่าเดือนนี้จะมีปัญหาอุบัติเหตุ การผ่าตัดหรือปัญหาสุขภาพนะ โดยเฉพาะเรื่องของนะคะการขยายตัวของเนื้องอกภายในร่างกายอ่ะ อันนี้ต้องระวังนิดนึง แต่ถ้าเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนี้นะได้รับมรดกนะ อันนี้มองว่าเป็นสถานการณ์ที่ใช่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 67 นะคะจนถึง 69 ปีต้องระวังปัญหาการเงิน จะถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือว่ามีปัญหาการเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงิน หรือไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินเลยในช่วงนี้นะ เรื่องสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด คือเกิดในช่วงวัยนี้นะคะ จะเตือนเรื่องการเงินเป็นหลักเลยนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 70 ถึง 72 ปีนะคะ เดือนนี้นะมองว่างานดีนะคะ แล้วเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้ยังเข้ามา แต่เรื่องของความรักต้องระวัง จะมีคนที่อายุน้อยกว่านะเข้ามานะคะ ขอคบหาหรือพัฒนาด้วยนะ คือคนอายุน้อยอ่ะจะเข้ามาจีบนะแต่ยังไม่ใช่รักแท้นะคะแล้วก็อาจจะเข้ามานะคะทำให้เรามีการเสียทรัพย์หรือเสียเงินในช่วงนี้นะคะมันยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่โดยเฉพาะบางคนชอบแบบ คุยทางด้านออนไลน์นะหรือพบรักทางด้านสื่อออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงอย่าเชื่อใครง่ายนะแต่ถ้าเดือนนี้นะคะลูกนะคะเป็นเดือนที่มีข่าวดีนะคะกับเรื่องของการทำงานหรือความสำเร็จด้านการเรียนอันนี้มองว่านะคะเป็นสถานการณ์ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ สุขภาพร่างกายอยากจะให้ระมัดระวังนะคะปัญหาเรื่องของน้ำตาลในเลือดนะคะหรือควบคุมเรื่องการดื่มการกินค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 73-76 ปีถ้าอยู่ในช่วงที่ปรับปรุงบ้านเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์นะคะหรือว่าทำสวนใหม่นะหรือว่าทำสระน้ำอย่างเงี้ยอันนี้มองว่าไม่เสียหายแต่ถ้าเดือนนี้ไม่มีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมอะไรต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจด้วยโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติเนี่ยนะมันจะมีปัญหานะหรือมีความซับซ้อนค่อนข้างมากนะคะทำให้เรื่องของนะงานหรือโครงการที่เราทำเนี่ยอาจจะล้มเหลวนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่นะฉะนั้นต้องควบคุมนะเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ต้องไปปรับค่ะเพราะว่าจะมีปัญหากันค่อนข้างเยอะคนที่อยู่ในช่วงอายุนี้บางคนมีธุรกิจนะคะอยู่ที่ต่างประเทศนะมันก็อาจยังเห็นอิทธิพลของไพ่การแบบประท้วงนะคะหรือปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะซึ่งต้องระวังให้มากที่หนึ่งสุขภาพร่างกายก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้นะคะหรืออาการปวดกระดูกหรือโรคพาร์กินสันค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 77-80 ปีนะคะโหยังแข็งแรงอยู่เลยนะไพ่งานยังขึ้นอยู่เลยนะเป็นเดือนที่ยังแบบขยันทำงานชอบการลงทุนนะคะชอบการพูดคุยชอบการประมูลงานนะคะฉะนั้นถือว่าการทำงานยังเด่นนะแล้วก็ยังแบบเป็นเดือนที่ยังเคลื่อนไหวได้อย่างแบบแข็งแรงมากการเงินนะคะก็ยังส่งผลดีค่ะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายก็ยังแข็งแรงมากๆในช่วงนี้นะคะ แต่เรื่องของความรักในครอบครัวอยากให้หาเวลากินข้าวด้วยกันไปปรับไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยกันบ้างอย่าเอาแต่ทำงานมากอายุขนาดนี้แล้วนะคะต้องแบบอยู่กับลูกหลานบ้างไปเที่ยวไปกินนะจะทำให้เรื่องของนะครอบครัวมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะบางคนไม่ได้ทำงานแล้วนะคะก็จะมีข่าวดีนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกนะเรื่องหลานนะซึ่งอาจจะมีความสำเร็จกับเรื่องของงานนะคะเข้าได้รวมถึงนะคะอาจจะมีลูกนะเข้ามาสืบทอดกิจการนะคะหรือเข้ามาเคลื่อนไหวงานให้อันนี้ก็มองว่าเกิดประโยชน์แน่นอนค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ